สวัสดีครับใน EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องเมื่อใดที่เรียกว่าอาการซึมเศร้าเข้าขั้นรุนแรงนะครับ เราจะมี 10 วิธีสังเกตอาการก่อนที่จะสายเกินไปสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าคนที่มีคนรอบตัวเป็นโรคนี้อยู่นะครับ อาการซึมเศร้านั้นเป็นภาวะที่ซับซ้อนแล้วมักจะถูกเข้าใจผิดจากคนอื่นนะครับมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนนับล้านคนทั่วโลก แม้ว่าหลายๆคนจะพบกับภาวะซึมเศร้าในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องรู้และเข้าใจว่าเมื่อไหร่ที่เรียกว่าภาวะซึมเศร้าเพิ่มขึ้นถึงระดับรุนแรง การทำความเข้าใจสัญญาณของภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการหาหนทางที่จะเยียวยารักษาตัวเองหรือว่าช่วยดูแลคนที่อยู่รอบข้างเราอย่างทันท่วงทีหากเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักนะครับ ใน EP นี้เราจะมาคุยถึงตัวบ่งชี้สำคัญที่จะบอกเราว่าเมื่อไหร่ที่ภาวะซึมเศร้ารุนแรงขึ้นซึ่งมันส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีทั้งทางจิตใจอารมณ์และก็ร่างกายของแต่ละคนนะครับตั้งแต่การต่อสู้ดิ้นรนกับกิจกรรมปกติในแต่ละวันไปจนถึงความรู้สึกไร้ค่าและความคิดที่จะฆ่าตัวตายอยู่เสมอนะครับมีอะไรบ้างมาฟังแล้วก็นำไปสังเกตใช้กับตัวเองหรือว่าคนรอบข้างกันนะครับ ข้อ 1 เมื่อกิจกรรมปกติในแต่ละวันกลายเป็นอุปสรรคอย่างเช่นการลุกจากเตียงในตอนเช้าหรือว่าการกินข้าวนะครับ อาการซึมเศร้าจะถือว่ารุนแรงแล้วเมื่อมันบั่นทอนความสามารถในการทำสิ่งพื้นฐานประจำวันของคนคนนั้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับความรุนแรงนี้อาจจะแสดงออกมาในรูปแบบของความยากลำบากอย่างยิ่งในการลุกจากเตียงเพราะว่าขาดแรงจูงใจหรือว่ารู้สึกเหนื่อยล้าอย่างท่วมท้นในทำนองเดียวกันงานต่างๆที่ง่ายๆอย่างเช่นการกินก็อาจจะกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ มันไม่ได้เกี่ยวกับการไร้ความสามารถทางด้านร่างกายนะครับแต่ว่าเป็นเพราะความรู้สึกไม่แยแสหรือว่าเป็นเพราะมีความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งอยู่ในจิตใจนะครับความยากลำบากเหล่านี้บ่งชี้ว่าภาวะซึมเศร้าในตอนนั้นไม่ได้เป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไปนะครับแต่ว่ามันเป็นสภาวะในระดับที่ลึกลงไปภายในจิตใจและมันทำให้ร่างกายอ่อนแอลงในระดับที่ต้องได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ อาการที่2รู้สึกเศร้าอย่างท่วมท้นและก็รู้สึกว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลานะครับ อาการซึมเศร้าขั้นรุนแรงมักจะทำให้เกิดความรู้สึกเศร้าหรือว่าว่างเปล่าอย่างต่อเนื่องและก็หนักหน่วง มันต่างจากความผันผวนของอารมณ์ตามปกติของคนทั่วไปนะครับความรู้สึกเหล่านี้มันจะลึกซึ้งหนักอึ้งและก็ยาวต่อเนื่องนะครับมันคงอยู่ตลอดเวลาหรือเกือบตลอดทั้งวันและเป็นเกือบทุกวันความทุกข์ทางอารมณ์ในระดับนี้สามารถที่จะรู้สึกโหมกระหน่ำแบบไม่ปราณีทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับคนคนนั้นที่จะค้นพบความสบายใจหรือว่าค้นพบช่วงเวลาแห่งความสุขในชีวิตนะครับ ความโศกเศร้าอย่างท่วมท้นนี้เป็นอาการเด่นของภาวะซึมเศร้าขั้นรุนแรงใช้แยกความแตกต่างระหว่างอาการซึมเศร้าในรูปแบบที่เบากว่านะครับ อาการที่ 3 หมดความสนใจในสิ่งที่เคยนำมาซึ่งความยินดีหรือว่าความเพลิดเพลินนะครับตัวบอกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของภาวะซึมเศร้าขั้นรุนแรงก็คือภาวะสิ้นยินดีหรือว่าแอนฮิโดเนียนะครับซึ่งก็คือการสูญเสียความสนใจหรือว่าความเพลิดเพลินในกิจกรรมต่างๆที่เคยรู้สึกว่าสนุกสนานหรือว่ามีความสุขไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกกิจกรรมทางสังคมต่างๆหรือแม้แต่ความสัมพันธ์พื้นฐานกับครอบครัวและก็เพื่อนฝูงนะครับ เมื่อใครก็ตามไม่รู้สึกถึงความเพลิดเพลินหรือว่ามีแรงจูงใจในการทำสิ่งเหล่านี้ในแบบที่เคยเป็นหรือว่าในแบบที่เคยทำอีกต่อไปก็อาจจะบอกถึงความทุกข์ทางอารมณ์และทางจิตใจในระดับลึกของภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงนะครับ ข้อ 4 รูปแบบการนอนหลับเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะนอนมากเกินไปหรือว่านอนน้อยจนไม่เพียงพอนะครับ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการนอนหลับเป็นอาการที่มักจะมากับภาวะซึมเศร้าขั้นรุนแรงนะครับมันแสดงออกมาในรูปแบบของการนอนที่ไม่เหมือนเดิมจากที่เคยนอนหลับได้ตามปกติกลายเป็นนอนไม่หลับหรือไม่ก็นอนมากเกินไปจนกระทั่งกระทบกับการใช้ชีวิตและทำงานนะครับ ปัญหาจากการนอนไม่หลับหรือว่านอนหลับมากจนเกินไปไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวเท่านั้นแต่ว่ายังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็ส่งผลอย่างมากต่อการทำงานและการใช้ชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีในแต่ละวันของคนคนนั้นนะครับ มันเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญของความรุนแรงของภาวะซึมเศร้านะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนถึงผลกระทบอย่างลึกซึ้งที่อาการนี้มีต่อสุขภาพกายและจังหวะการใช้ชีวิตในแต่ละวันของคนที่เป็นคนนั้นนะครับ ข้อ 5 น้ำหนักลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงมันนะครับภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงอาจจะทำให้น้ำหนักเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วหรือว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ได้ตั้งใจควบคุมอาหารหรือออกกำลังกายหรือทำให้มีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักอย่างตั้งใจนะครับ มันอาจจะเกิดจากการที่ร่างกายและจิตใจสร้างกลไกในการรับมือกับภาวะซึมเศร้าด้วยการไม่อยากกินอาหารหรือว่าด้วยการอยากกินมากจนเกินไปนะครับการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักมักจะเป็นการแสดงออกทางกายภาพของความสับสนวุ่นวายทางใจและความทุกข์ทรมานที่เกิดจากภาวะซึมเศร้าขั้นรุนแรงนะครับ อาการที่ 6 รวบรวมความคิดให้มีสมาธิได้ยากมีความลำบากในการตัดสินใจนะครับในภาวะซึมเศร้าขั้นรุนแรงการทำงานของการรับรู้อย่างเช่นสมาธิและการตัดสินใจอาจจะบกพร่องอย่างเห็นได้ชัดเจนคนที่มีภาวะซึมเศร้ารุนแรงนั้นอาจจะพบว่าตัวเองมีความสนใจจดจ่อในงานต่างๆน้อยลงไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวหรือว่ากิจกรรมประจำวันนะครับ การขาดสมาธิมักจะนำไปสู่ความยากลำบากในการตัดสินใจแม้แต่เรื่องง่ายๆก็ตาม อาการขาดสมาธิแล้วก็สับสนอย่างมากบอกถึงภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง มันเป็นผลมาจากความผิดปกติต่อการทำงานของสมองและส่งผลต่อความสามารถในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะครับ ข้อ 7 รู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่าขาดพลังงานอยู่ตลอดเวลาแม้จะพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็ตามนะครับ จุดเด่นของภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงก็คือความเหนื่อยล้าอยู่ตลอดเวลา หรือว่าขาดพลังงานแบบเรื้อรังนะครับ ความเหนื่อยล้ายังคงมีอยู่แม้ว่าจะมั่นใจว่าได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ หรือว่าพักผ่อนมากแค่ไหนก็ตามนะครับ ความเหนื่อยล้านี้ไม่ใช่แค่รู้สึกเหนื่อยแบบคนปกติเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างต่อเนื่องยาวนาน ท่วมท้นเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดทำให้ความสามารถในการใช้ชีวิตตามปกตินั้นลดลง ไม่ดีขึ้นด้วยการพักผ่อนหรือว่านอนหลับนะครับ ซึ่งแตกต่างจากความเหนื่อยล้าตามปกติ อาการเหนื่อยล้าตลอดเวลานี้บอกถึงความหดหู่ที่ส่งผลต่อร่างกายและก็จิตใจอย่างลึกซึ้งทำให้ความสามารถในการจัดการงานและความรับผิดชอบในแต่ละวันนั้นมีความยากมากขึ้นนะครับ ข้อ 8 มีความรู้สึกไร้ค่า รู้สึกเป็นส่วนเกิน รู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลานะครับ อาการซึมเศร้าขั้นรุนแรงมักจะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกไร้ค่า หรือว่าความรู้สึกผิดที่ไม่สมควรรู้สึกอย่างรุนแรงและต่อเนื่องนะครับ คนที่อาการซึมเศร้ารุนแรงอาจจะมีความคิดเชิงลบเกี่ยวกับตัวเอง มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับความสุข หรือว่าไม่สมควรได้รับความสำเร็จใดๆนะครับ พวกเขาอาจจะรู้สึกผิดติดอยู่ในใจมากเกินไปต่อการกระทำหรือว่าสถานการณ์ในอดีตของตัวเอง แม้ว่าความรู้สึกเหล่านี้จะไม่ได้มาจากการประเมินตัวเองที่สมเหตุสมผลเหมือนคนปกติก็ตาม อาการนี้น่ากังวลเป็นพิเศษ เพราะว่าอาจจะทำให้อาการซึมเศร้าอื่นๆนั้นรุนแรงขึ้น และก็ส่งผลให้วงจรการรับรู้ตัวเองด้านลบเพิ่มมากขึ้น และก็มีภาวะซึมเศร้าที่แย่ลงไปอีกนะครับ ข้อ 9 มีความคิดเรื่องความตายหรือพยายามฆ่าตัวตาย การคิดฆ่าตัวตายหรือว่าพยายามฆ่าตัวตายนั้นเป็นสัญญาณที่น่าตกใจที่สุดของภาวะซึมเศร้าขั้นรุนแรงนะครับ ความคิดเหล่านี้มีได้ตั้งแต่การหมกมุ่นอยู่กับความตายไปจนถึงการวางแผนฆ่าตัวตายอย่างจริงจังนะครับ อาการนี้บ่งบอกถึงความทุกข์และความสิ้นหวังในระดับสุดขีด มันสะท้อนถึงความทุกข์ทรมานที่ลึกซึ้งของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าคนนั้นนะครับ ความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญทันทีเป็นสิ่งสำคัญในกรณีแบบนี้ เพราะว่าความคิดเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงที่สำคัญต่อชีวิตของคนคนนั้นได้นะครับ ข้อ 10 มีการแยกตัวจากสังคมและก็หลีกเลี่ยงเพื่อนหรือว่าครอบครัวนะครับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง มักจะพาตัวเองออกมาจากปฏิสัมพันธ์ทางสังคม แล้วก็หลีกเลี่ยงการพบหรือว่าอยู่ร่วมกับเพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวนะครับ การแยกตัวที่ว่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการชอบความสงบหรือว่าชอบความสันโดษเท่านั้นนะครับ มันเป็นอาการของความรู้สึกเศร้า เหนื่อยล้า และไร้ค่าอย่างท่วมท้นที่มาพร้อมกับภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง การแยกตัวจากสังคมอาจจะทำให้อาการอื่นๆรุนแรงขึ้น การขาดการสนับสนุนทางจิตใจที่ดี และขาดการมีปฏิสัมพันธ์นั้นนำไปสู่ความรู้สึกเหงา และก็สิ้นหวังที่ลึกยิ่งขึ้นนะครับ การทำความเข้าใจและก็จัดการกับภาวะซึมเศร้าในด้านนี้เป็นสิ่งสำคัญในกระบวนการเยียวยาอย่างจริงจังนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูกันนะครับ ว่าตัวเองหรือว่าคนรอบข้างมีอาการแบบใดบ้าง จะได้หาทางแก้ไขหรือป้องกันไม่ให้เกิดปัญหารุนแรงขึ้นมากกว่าเดิมได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมทั้งสามารถร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ